มาจองที่ดูหมอลำ มาจองหมอลำมันละเพื่อนๆ จองกันเต็มเลย ไม่รู้เสือใครเป็นเสือใคร มีชื่อติดด้วยนะ เวทีกำลังตั้งเลย <laughs> คนจองกันเต็มเลย ระเบียบวาทศิลป์ค่ะ มามารอดูหมอลำกันแล้วค่ะ มาจองที่กัน มานั่งรอดูหมอลำกัน